ເຮົາເປັນພຽງແຕ້ມທີ່ເຂົາສະສົມມາໃຫ້ ບໍ່ເຄີຍໃຫ້ເປັນໂຕຈິງໃນສາຍຕາເຮົາ Oh baby ยอมแล้ว ปล่อยค่อยไปได้บ่นา ที่ผ่านมาเจ้าเพียงให้แต่ความหวัง
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปป.ลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ พี่มิกกี้คนเดิมเลยค่ะ แนะนำเมย์เข้ามานะคะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มากๆเลยค่ะ ที่คอยแนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงเก็บแต้มค่ะ ก็ร้องโดย Jacky The Voice นะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ เพลงนี้นะคะจะเพราะจะซึ้งแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องๆ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่น้องปล่อยคลิปนะคะ ก็จะเป็นช่อง Jacky Six ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาถึงก็สูบบุหรี่เลย ไม่เอาไม่เอานะคะเด็กๆ เก็บแต้มค่ะ ว้าวนางเอก MV สวยเซ็กซี่มากค่ะ
เบื่อที่เป็นแบบนี้ตลอดเลย
เสียงเพราะมากค่ะ
เบื่อเวลาคนจำเฮาเป็นหยังกัน บ่มีสิทธิ์ตอบเลยเพราะเจ้าบ่เคยเอ่ยมันออกมา ไอ้เขาเป็นคนที่มักบอกฝันดี
เป็นหนุ่มบอยแบนด์เลยนะคะ
แต่บอกฝันดีแบบนี้กับทุกคน และก็เปิดหนังสือ และบันทึกไว้ ว่าลายต่อไปมันต้องเป็นใครแน่นอนเฮาเป็นเพียงแต้มที่เขาสะสมมาให้ บ่เคยให้เป็นตัวจริงในสายตาเฮา Oh baby ยอมแล้ว ปล่อยค่อยไปได้บ่นา ที่ผ่านมาเจ้าเพียงให้ แต่ความหวังที่สะสมที่เจ้าก็ให้มันกับทุกคน เคยได้พยายามหาคนที่เข้าตาและคนที่เข้าใจ แต่สุดท้ายก็ต้องทำใจไปต่อไปก็บอกว่าเจ้านั้นนะ นะนะ นะหากับทุกคน ส่งมันกลับไป สิ่งที่ฟ้านั้นส่งมาให้ เคยขอได้พบกับคนดีคนนี้ Oh,
เสียงดีมากๆเลยนะคะ
Oh yeah. ได้ข่าวเป็นคนที่มักบอกฝันดี แต่บอกฝันดีแบบนี้กับทุกคน และก็เปิดหนังสือ และบันทึกไว้ ว่าลายต่อไปมันต้องเป็นคอยแน่นอนก็เฮาเป็นเพียงตามที่เขาสะสมมาให้ บอกเคยให้เป็นตัวจริงในสายตาเฮา Oh baby ยอมแล้วปล่อยเคยไปได้บนหน้าที่ผ่านมาเจ้าเพียงให้แต่ความหวังที่สะสมที่เจ้าก็ให้มาเฮาเป็นเพียงตามที่เขาสะสมมา บอกเคยให้เป็นตัวจริงในสายตาเฮา Oh baby ยอมแล้วปล่อยเคยไปได้บนหน้าที่ผ่านมาเจ้าเพียงให้แต่ความหวังที่สะสมที่เจ้าก็ให้มันกับทุกคนมันเป็นเพียงแค่แต้มที่สะสมและเป็นเพียงแต่ความหวังที่ให้มามันเป็นเพียงแค่แต้มที่สะสมและเป็นเพียงแต่ความหวังที่ให้มาคือยอมแล้วไปเคยไปได้บนหน้าที่ผ่านมาเจ้าเพียงให้แต่ความหวังที่สะสมที่เจ้าก็ให้มันกับทุกคน
เก็บแต้มค่ะ นี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงเก็บแต้มค่ะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ จะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เพลงนี้นะคะบอกเลยว่าเพราะมากๆเลยค่ะ น้องแจ็คกี้นะคะไม่ทำให้ FC ผิดหวังจริง ๆ เลยค่ะ ทั้งร้องทั้งแรปนะคะ เสียงดีมีคุณภาพมากค่ะ เขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ วันนี้นะคะเขาก็มากันเป็นวงบอยแบนด์เลยค่ะ นี่นะคะก็น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ นางเอก MV ของเรานะคะ ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่เลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่จะทำให้หนุ่มๆเนี่ยหลงรักค่ะ นี่นะคะก็เป็น เพียงแค่ให้เธอเก็บแต้มมาเนาะเธอก็ไม่ได้จริงใจอะไรด้วยเลยนะคะ เธอก็บอกเหมือนกันกับทุกคนเลยอ่ะบอก good night บอกรักกับทุกคนเลยนะคะ นี่นะคะก็เศร้ามากๆเลยเนาะก็รักเขาอะตั้งใจแล้วคืออยากตามหาคนที่เข้าตาแล้วก็คนที่เข้าใจนะคะ สุดท้ายแล้วก็เป็นเพียงแค่คนที่เธอเก็บแต้มนั่นเองค่ะนี่นะคะ ความรักนะคะก็เป็นแบบนี้เสมอเลยค่ะ ไม่มีใครสมหวังจริง ๆ เลยนะคะ แต่ว่าใครที่กำลังมองหาความรักอยู่นะคะมีก็ขอให้เจอกับคนที่ใช่เจอกับคนที่รักแท้ค่ะ แล้วก็เพลงนี้นะคะเขาก็ ถ่ายทำกันในบรรยากาศของผับนะคะ ก็จะมี บรรยากาศของผับเลยเนาะเราก็จะเห็นเลยนะคะว่าเป็นผับนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆนะคะ ตอนนี้นะคะคนไทยเรานะคะก็หันมาฟังเพลงของเรามากขึ้นค่ะ เพราะว่าเพลงของเรานะคะ ก็ฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะ เพลงนี้นะคะก็ดังมากๆใน TikTok เลยค่ะ แล้วก็เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงใหม่นะคะเพิ่งปล่อยมาไม่นานค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้องๆ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปของเมย์นะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปนะคะ ก็จะเป็นช่องของน้องเลยค่ะ นั่นก็คือช่อง Jacky Six ค่ะนี่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มากๆเลยนะคะ ที่คอยแนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ บ๊ายบายโชคดี
เฮาเป็นเพียงแต้มที่เขาสะสมมาให้ บ่เคยให้เป็นตัวจริงในสายตาเฮา Oh baby ยอมแล้ว ปล่อยค่อยไปได้บนนา ที่ผ่านมาเจ้าเพียงให้แต่ความหวังที่สะสมที่เจ้าก็ให้มันกับทุกคน